วันนี้แนะนำแค้มป์ที่พักครับ ปากห้วยร่ายครับ ในยามปกติแล้วก็ในยามมีน้ำป่านะครับ
นี่ในยามปกติครับ น้ำครับ ป่าครับ น้ำป่าครั้งแรกนี่เลย โอ้ ขึ้นมานี่แหละ โอ้ นี่เลยครับน้ำป่า มันขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวมันช่วยเปล่าไหม นี่น้ำป่ามาเร็วมากเลยครับ น้ำป่าครั้งแรกในชีวิตของสาโรจน์วิถีใต้เลยครับ แต่การน้ำป่าครั้งแรกของที่น้ำราบกัน นี่ตรงนี้ครับที่เราตกปลา ท่วมไปแล้วตรงนี้ นี่ที่พักของเรา
กลับมาทั้งทีนะ
น้ำมันไหลเข้ามาในใต้ห้วยเลยอะ โอ้โห ใต้ห้วยที่เราจะ เมื่อก่อนเราโลกกบไปตรงนี้ โอ้โห
ครับ ทีนี้มาเล่นในยามปกตินะครับ นี่น้ำตื้นพันนี้นะครับ ใสปิ๊งเลยนะครับ สามารถที่ว่ามานั่งตกปลาได้ มาเล่นน้ำได้นะครับ แต่ว่าก็อย่าเล่นเรือแรงนะครับ เพราะว่าที่นี่นี่เวลาฝนเดือนหน้าฟ้านกนะ ก่อนนะ ให้ระวังน้ำป่ากันนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันน้ำข้นๆ ก็ให้รีบขึ้นฝั่งเลย